วะเนี่ยกิน
กูเวทกินแซบไม่มีทางปิดกูลงหน่อย
กินกินกิน
โอเค
โง่
เออแต่ แต่ก็งงขับรถกลับมาได้ไงวะ
กูเวทกินแซบโอ๊ย
เฮ้ย ไอสัตว์ไหนอะ
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองเนี่ย
หรอครับอันนี้มันเล่นเป็น
ไม่นะปิงยี่สิบหกนะไปแล้วสามอ่ะอ๋อ
Oh my god เธอบอกว่าเธอชอบ taste ดีแต่ขอโทษทีที่พวกผม taste รถอะรักรูปรักเสียงกลิ่นควันและก็น้ำมันที่มันติดในรถเซิร์ฟสเกิร์ตอยู่บนรถสปอร์ตไรราวเมื่อที่พวกกู
กูจะแพ้แล้วไปลงยูทูบวันศุกร์ก่อนได้ไหม
on the road หน้าน้องนี่มันเหนียวเหนอะหนากูเลยพาเธอเซิร์ฟ Oh my god เธอบอกว่าเธอชอบ taste ดีแต่ขอโทษทีที่พวกผม taste รถอะรักรูปรักเสียงกลิ่นควันและก็น้ำมันที่มันติดในรถเซิร์ฟสเกิร์ตอยู่บนรถสปอร์ตไรราวเมื่อที่พวกกู on the road หน้าน้องนี่มันเหนียวเหนอะหนากูเลยพาเธอเซิร์ฟ on the road มาหากูอะไรกับตัวประหลาดแล้วตอนนี้กูยี่สิบใช้เงินเหมือนเศษกระดาษและเมียมึงมาหากูความคิดไม่ค่อยฉลาดกูเลยพาเธอขึ้นดอยแล้วต่อไปบนได้กายกูเติมเนื้อไปสองหลุมอะโผล่มาอีกทีกูบินหลบลูกกระสุนอะตอนที่คอแห้งรู้สึกคิวขนุนและหัวเรื่องคงไม่ได้เป็นไปได้แค่สมุนไง ยอดเธอบอกว่าเธอชอบ taste ดีแต่ขอโทษทีที่พวกผม taste รถอะรักรูปรักเสียงกลิ่นควันและก็น้ำมันที่มันติดในรถเซิร์ฟสเกิร์ตอยู่บนรถสปอร์ตไรราวเมื่อที่พวกกู on the road หน้าน้องนี่มันเหนียวเหนอะหนากูเลยพาเธอเซิร์ฟ Oh my god เธอบอกว่าเธอชอบ
ไม่ออกเลยเพื่อน
taste ดีแต่ขอโทษทีที่พวกผม taste รถอะรักรูปรักเสียงกลิ่นควันและก็น้ำมันที่มันติดในรถเซิร์ฟสเกิร์ตอยู่บนรถสปอร์ตไรราวเมื่อที่พวกกู on the road หน้าน้องนี่มันเหนียวเหนอะหนากูเลยพาเธอเซิร์ฟ on the boat ไม่ใช่หนุ่มเทคโนแต่พี่พร้อม take care จนระเบิดตุ้มเลยกับ
ดูเพื่อนเลยเดี๋ยวกูกันต่อ
big big bang อะสเปนเงินกูใช้จ่ายเลยค่าแพงแล้วก็ดูแต่exotic
นี่ไง
วีมันทำให้ตากูมันแดงสุดจริงอะครับแม่ทุนหัว และจำนวนผัวเธอก็เยอะกว่ายั่วเธอล่านจนไฟปะทุแล้วก็พาเธอเซิงจนกระดูกไม่เธอบอกว่าเธอชอบ taste ดีแต่ขอโทษทีที่พวกผม taste รถอะรักรูปรักเสียงกลิ่นควันและก็น้ำมันที่มันติดในรถเซิร์ฟสเกิร์ตอยู่บนรถสปอร์ตไรราวเมื่อที่พวกกู
ไอ้ควายเฮีย
on the road หน้าน้องนี่มันเหนียวเหนอะหนากูเลยพาเธอเซิร์ฟ
อย่ามาปิดกูนะมึงโดนกูปิดไอ้โง่
on the boat อะ
อะไรอะไรดู TikTok เยอะเหรอมึงฮะ ดู TikTok เยอะเหรอมึง โอ้ยกากเอ้ย โอ้ยอีนี่ก็กาก เฮ้ย ตาย